สวัสดีครับ วันนี้พอดีมาแก้ปัญหาเรื่องของ ดี ซี ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ คือที่กล่อง control มันนะครับ มันขึ้นโค้ด พี สี่สิบสาม นะครับ เวลไฟกระพริบนะครับ พอเราไปหาข้อมูลไปอ่านที่ manual เนี่ยนะครับ มันก็บอกว่ามีปัญหาที่ปั๊มนะครับ สายไฟหรืออะไรประมาณนี้ก็ให้เราเช็คดูนะครับ บางจังหวะมันจะขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นหมายถึงว่า วัตต์โวลต์มีนะครับ แต่ว่าเวลาจะส่งไปหาปั๊มเนี่ย มันไม่เจอปั๊มนะครับ ก็พอมาไล่ดู คือผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ พอดีแม่เขาอยู่ในไร่อะนะ สรุปว่าเนี่ยครับ มีมือดีขโมย มาขโมยตัดสาย ที่ไปหาปั๊มนะครับ ผมขดมันพอดีมันมีสายเหลือประมาณ ห้า เมตร ผมก็ขดไว้ในกล่องเนี่ย ขโมยมันก็ยังดีนะ ว่ามันเอาไปแต่แค่สายแค่ช่วงนี้มันไม่ชักปั๊มขึ้นมาแล้วก็เอาสายไปทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณขโมยด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายเข้าไปเหมือนเดิมดูซิว่าโค้ด พี สี่สิบสาม เนี่ยมันจะหายไหมตามคู่มือของเขาอะนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็น่าจะหายแหละ เพราะว่าปัญหามันชัดเจนคือสายไฟที่ไปหาปั๊มมีปัญหาจริงๆ ก็คือโดนขโมยตัดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็จะลอง on breaker แล้วกันนะครับ จะดูว่า error ที่มันขึ้นตัว พี สี่สิบสาม เมื่อสักครู่นี้ครับ จะหายไปไหมนะครับ on breaker แล้วนะครับ ไฟมา โอเค ได้ยินเสียงน้ำขึ้นมาแล้วครับ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับ ที่ว่าขโมยมันตัดสายแค่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ต้องถึงขั้นกับชักปั๊มขึ้นมาเพื่อไปดูจุดต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีจุดต่อข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าจุดต่อตรงนั้นน่ะหลวมหรือหลุด ผมว่าก็จะขึ้นปัญหา error ตัวนี้เหมือนกันนะครับ พี สี่สิบสาม นะครับ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เผื่อใครจะเจอปัญหากล่อง control HANDURO นะครับ ดี ซี Solar Cell นะครับ ขึ้นโค้ด พี สี่สิบสาม ก็ให้ลองเช็คที่สายไฟที่ออกจากกล่องไปหาที่ Submerse นะครับ ขอบคุณครับ